ใส่เต้าหู้ให้ด้วยนะ
ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ ปั๊มปตท.ตำบลท่าพริกอำเภอเมืองจังหวัดตราด มากินข้าว เวลาประมาณบ่าย4 โมงเย็น เนาะ4 โมงเย็น แล้วก็5 โมงเย็น คือ7 นาฬิกา ก็ สั่งว่า อะไรนะ ขนง ผัดขนง ผัดขนง กุ้ง
ก็คือไอ้ยอด
คำว่าขนงก็คือตอนแรกคิดว่าขนงผักขนงผักขนง
คะน้า
ผักขนงความจริง เขาพูดสั้นๆความจริงมันขนงของผัก กะหล่ำผักคะน้าเนาะ ผักกะหล่ำเนาะผักคะน้า ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็กินรสชาติก็โอเคครับ อาจจะหิวอะไรประมาณ ฝนตกครับ ฝนตก ไม่ใช่ตกมากแต่มันพัก แป๊บนึงก็เข้าห้องน้ำท่าเขา ครับ รสชาติใช้ได้ครับ ถนน ข้างหน้าคือถนน มีตัวมันไปยังศาลากลางนี่ไปอำเภอ คลองใหญ่ครับ ครับ ตามมากินอาหาร ครับตรงนี้ไม่ตั้งใจครับ แขนงกุ้งงง